สวัสดีครับผมพวกผม I AM NAWA นะครับผม ถ้าเปิดมาเห็นเจ้าตัวนี้นะผมไม่ต้องสงสัยนะผมเขาคือน้องเทอร์โบนะครับผม ซึ่งผม เห็นในประกาศขายของเจ้าของนะครับผม น่ารักมากนะ ตอนนี้คือตอนที่น้องยังเด็กๆเพิ่งเกิดนะผม ตอนนี้คือ ประมาณ2 เดือน ตอนนี้ผมซื้อมาก็ประมาณ2 เดือนครับผมก็ซื้อมาในวันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ21 กรกฎาคม น้องเกิดวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับผมประมาณ 2 เดือนนะครับผมนี่เลย ก็ กวนๆหน้ามึนๆ จมูกขาวๆสีนี่ดูทำตาแป๋วนะครับผม นี่ตอนเด็กของเขา ครับผมแล้วนี่คือแม่ของเขานะครับผม นี่เห็นไหมอย่างเท่ครับผม นี่คือพ่อของเขานะครับผมในหู แหลมเลยนี่แล้วนี่คือเขานะครับผมผมเลือกซื้อตัวเมียมานะครับผม ผมคิดว่าน่าจะต่อยอดได้ <laughs> วางแผนการไกล <laughs> เผื่อจะตั้งความอะไรก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็จัดเลยแล้วครับผมจัดมาเลยใส่กระตะกร้าเรียบร้อยแล้วผมเจ้าของก็ใส่มาให้แล้วก็นี่เลยขนส่งก็ไปรับถึงที่นะครับผม ส่งมาจากหาดใหญ่นะครับผมมานครศรีธรรมราชนะครับผมใช้งบการส่ง 1,000 บาท นี่คือแม่ของเขาแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขา <laughs> ก็ ตะกร้าครับผม มาหงอยๆหงอยๆหน้าซึมๆมึนๆนะครับผม นี่ดูงงๆนะครับผม มาถึง
สวัสดีครับผมพวกผม I am NAWA นะครับผม วันนี้นะครับผม ผมรีบลุกลี้ลุกลนเพราะว่าผมได้ สั่ง น้องพิกบูมานะครับผมน้องหมา2 เดือน นะครับผม จากหาดใหญ่ ตอนนี้เขามาส่งแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วแล้วเดี๋ยวเราออกไปรับกันนะครับผมเพราะว่าในบ้านผมมันเขาเข้ายากเราก็ต้องออกไปรับหน่อยนึง ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนหรือว่าจะอยู่ในส่งมาแบบไหนครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ ตื่นเต้นมากนะผม จากที่ว่าดีเซลตัวเก่าผมเสียชีวิตไปนะผม ตอนนี้เราก็ได้มาใหม่ละ นะเก็บตังค์อยู่นาน แต่ตอนนี้ก็ อยากได้มาเลี้ยงนะผม มาเป็น นะเดี๋ยวไปดูกันนะไปดูกันดีกว่าครับผมว่า น้องๆจะน่ารักหรือเปล่าไปกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ ผมก็เห็นน้องแล้วนะครับผม นู่นๆอยู่ฝั่งนู้นเห็นปะ เดี๋ยวเราไปรับน้องกันครับผม เห็นน้องแล้วเห็นน้องแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ไปดูน้องกันเลยครับผมดูเห็นไกลๆเลยเห็นไกลๆเห็นไหม ดูน้องอยู่เห็นไหม เห็นน้องแล้วครับผมเห็นน้องแล้ว ครับ ครับ โอ้มาครับ ครับผม เดี๋ยว นี่มาแล้วน้องมาแล้ว ชื่ออะไรดี โอ้ย นี่อยู่พอนะ อยู่พอนะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่กับพอนะครับ ไปอยู่กับพอนะหนุ่ยนะอยู่กับพอนะคนเก่ง เราทำความรู้จักกันก่อนนะนี่นะอยู่กับพอนะครับ อยู่กับพ่อนะครับอยู่กับพ่อนะครับ อยู่กับพ่อนะครับอยู่กับพ่อนะครับ อยู่พ่อไหมอยู่กับพ่อไหม อยู่กับพ่อไหมอยู่กับพ่อไป ไปเลยไปอยู่กับพ่อครับ นี่เลยครับ วันแรกที่น้องมาอยู่ที่มารับน้องนะครับ นี่ ดูจมูกดูจมูก ดูจมูก สีเท้าด้วย สีเท้าด้วยเดี๋ยวนะ นี่สีเท้าด้วย น้องเหนื่อยนะผมนั่งรถมาน้องเหนื่อยเดี๋ยวเราไป ดูอาหารกันหน่อย นี่ไป อ่ะไปนั่งนี่ก่อนไป จึ้ม ดู เริ่ม เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ดีข้างเลยดีข้างเลย มาบอมาบอมาบอ มาบอมาบอ เฮ้ย นั่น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  นี่เริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลย นี่เริ่มดีข้างเลยดีข้างเลยดีข้างเลย จำมัมจำมัม อยู่กับผมนะเดี๋ยวผมนี่สีเท้าสีเท้าใส่ถุงเท้าด้วยก็มาใส่ถุงเท้ามาด้วย นี่เนี่ยจมูกก็เลยจมูกก็ มุกข้าว เอ๊ะเลียแล้วเลีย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 เนี่ยเอาเอาหนาเอาเอา โอ้ โอ้ เริ่มต้นเลยเริ่มต้นมาถึงเริ่มต้นเลย อันนี้มา อันนี้มาเร็ว <laughs> ไปแล้วผมไปซื้ออาหารกันครับผม นี่ นี่ มีเสียงไหมมีเสียงไหม มีเสียงไหม <laughs> มาวันแรกไม่ทันถึงบ้านก็ทำตายเล่นแล้ว แล้วเอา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 เดี๋ยวเอาเดี๋ยว นี่ เชื่อได้ดีเชื่อได้ดีวะ ไปบ้านก่อนไปว่ากัน
เมื่อพี่อินเตอร์เจอกับน้องเทอร์โบครั้งแรกไปดูกัน
นี่เต๋อเต๋อนี่ อยู่นี่ <laughs> น้องขี้เล่นมากเลยนะครับผม นี่ <laughs> เต๋อมาเต๋อมาผมมา นี่ก็จูบกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าทำน้องนะอย่าทำน้องนะ อย่าทำน้องนะ เต๋อนี่ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีตื่นจมตัวเดียว <laughs>